Huawei Cloud เนี่ยเป็น global cloud แห่งแรกในประเทศไทย เรามาตั้งในประเทศไทยตั้งปี สองพันสิบแปด เราประกอบไปด้วยอะไรครับ แน่นอน Infrastructure as a Service เป็น General ครับจำได้ไหมครับ Virtual Machine Storage Technology as a Service แล้วก็มี Expertise as a Service เราไม่ใช่แค่ Cloud แห่งแรกครับ แต่เรามี สาม Data Center ในประเทศไทยด้วย เรามีบริการในประเทศไทยเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย Service แล้วก็ทั่วโลกเรามีมากกว่า สองร้อย Service ทั้งหมด สามสิบสาม Region ทั่วโลก เก้าสิบหก Availability Zone หรือ เก้าสิบหก Data Center นี่เองแล้วก็มี node ที่ distribute content นะครับมากกว่า สองพันแปดร้อย node การที่เราเป็น Data Center ในประเทศไทยข้อดีคืออะไรครับหนึ่งแน่นอนหัวเว่ยต้อง comply เรื่องของ security ในประเทศไทยเนี่ยเราต้อง comply เราต้อง comply ตามกฎหมายไทยด้วยครับ ถ้าเราไปใช้ Public Cloud ที่อยู่ในประเทศอื่น เราก็ต้องไป comply ตามกฎหมายประเทศอื่นครับ เกิดเรื่องอะไรฟ้องร้องก็ไปเกิดที่ประเทศอื่นครับ แต่การที่เราอยู่ในไทยมั่นใจได้ว่าทุกๆ สิ่งที่หัวเว่ยทำต้องเป็นไปตามกฎหมายประเทศไทย แล้วก็มีไทย service ครับมีคนไทยอย่างผม แล้วก็มีทีมงานที่เป็นคนไทย เรามีคนจีนที่สามารถจะทำงานร่วมกันได้ แล้วก็ payment เป็นไทยบาทครับผม